สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับสู่ AutoZoomerX ช่องรีวิวรถยนต์ใหม่ จากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถซีดานหรูที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัวนั่นคือ สองพันยี่สิบหก Genesis G แปดสิบ Hybrid ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ทั้งในเอเชียยุโรป และอเมริกา Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่สง่างามหรูหรา และทันสมัยกระจังหน้า Crest Grille ขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Genesis ไฟหน้าแบบเลด Quad Lamps ที่เรียงซ้อนอย่างโดดเด่น ช่วยให้ด้านหน้าดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตัวถังถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และไหลลื่นเสริมความสปอร์ตแต่ยังคงความสุภาพเรียบหรูในแบบฉบับซีดานระดับพรีเมียม สีตัวถัง Dark Green สำหรับรุ่นนี้เป็นสีที่สะท้อนถึงความหรูหรา และความสงบแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งเหมาะกับผู้ขับที่ต้องการความแตกต่าง และเอกลักษณ์เฉพาะไม่ว่าจะจอดในโชว์รูม หรือวิ่งบนถนนก็โดดเด่น สะดุดตาทุกสายตา ภายในห้องโดยสารของ Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความสะดวกสบายสูงสุด ให้แก่ผู้โดยสารวัสดุภายในเป็นหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมงานตกแต่งด้วยลายไม้ธรรมชาติ และอลูมิเนียมขัดเงาที่ให้สัมผัสทั้งหรูหรา และล้ำสมัยเบาะนั่งกว้างขวางปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะที่ช่วยให้การนั่ง สบายในทุกสภาพอากาศ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง จาก Lexicon ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ สาม โซน ที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายอย่างเท่าเทียม Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังแบบไฮบริดผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ และมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่แรงแต่ประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้ความมั่นใจในการควบคุมรถและเสริมด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับบางรุ่นที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ ให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมรถได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนเมือง หรือถนนความเร็วสูง ผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และสมรรถนะในเวลาเดียวกัน ด้านระบบความปลอดภัย Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนการจราจรขณะถอย หลังและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่ม ความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ดีไซน์ด้านหลังของรถก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้ายเลดแบบ Quad Lamps ที่เชื่อมต่อกันอย่างมีเอกลักษณ์ท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตฝังอย่างกลมกลืนกับกันชนท้าย และเส้นสายตัวถังที่ต่อเนื่องสร้างภาพลักษณ์ความหรูหรา และสปอร์ตไปพร้อมกัน Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ผู้ขับสามารถสั่งให้รถเข้าจอดได้ด้วยกุญแจสมาร์ทคีย์โดยไม่ต้องนั่งอยู่ในรถระบบนี้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายอย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่จอดแคบ สำหรับใครที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี และความล้ำสมัย G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยหน้าจอแสดงผลบนกระจก Head Up Display ระบบปรับแสงภายในอัจฉริยะตามสภาพแวดล้อมระบบฟอกอากาศด้วยเทคโนโลยีแนโน และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้ฉลาดและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น และนี่คือทั้งหมดของ Genesis G แปดสิบ Hybrid สองพันยี่สิบหก รถซีดานหรูที่ผสมผสานความหรูหราความสบายเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเข้าด้วยกัน